คำว่า IP address นะครับ IP address ตัวเนี้ย มันมีสองเวอร์ชัน เอาปัจจุบันนะปัจจุบันนะครับเวอร์ชันสี่ กับเวอร์ชันหก ซึ่งเราเรียนกันทั้งสองเวอร์ชันเลย นะครับเวอร์ทั้งเวอร์ชันสี่แล้วก็เวอร์ชันหกแต่เราจะเน้นไปทางเวอร์ชันสี่มากกว่าอืมนะครับแล้วก็เวอร์ชันหก ปกติเวอร์ชันหกเนี่ยครับอ่าผมก็สอน IPv6 อยู่กันเหมือนกันนะแต่ผมต้องใช้เวลาถึงสามวันนะเพื่อสอน IPv6 อ่ะนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราต้องมีพื้นฐานเวอร์ชันสี่ก่อนถึงจะไปเวอร์ชันหกได้นะครับตรงนี้นะอ่ะ เราเราจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆกันได้ยังไงนะครับ ผมจะเปรียบเทียบบ้านหลังเดียวนะครับบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งเนี่ย คือ กับโน้ตบุ๊กอ่าบ้านตรงนี้เปรียบเหมือนโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง เพราะบ้านเนี่ยมันคือเหมือนใช้แค่ครอบครัวเดียวเล็กๆหรือคนเดียวอยู่อันนั้นคือบ้าน ไอ้นี่ก็โน้ตบุ๊กก็คืออาจจะใช้กันในบ้านหรือใช้แค่คนเดียวอ่านี่โน้ตบุ๊กนะครับแต่ถ้าอะไรที่มันใช้กันหลายๆคนนะครับเช่นอาคารอย่างเงี้ยตึกเนี่ย สี่ชั้นเนี่ยอยู่กันเป็นร้อยๆคน อย่าบอกว่าใครซื้อตึกเพื่อมาอยู่คนเดียวนะอืมอันนั้นก็น่าจะอาการหนักอยู่รวยไม่ธรรมดานะครับเนี่ยซื้อตึกมาปกติตึกหรืออาคารเนี่ยมันต้องอยู่กันหลายๆคนถูกไหมครับตึกอาคารตรงเนี้ยมันเปรียบเสมือนเซิร์ฟเวอร์ อ่าตึกหรืออาคารพวกนี้มันจะเปรียบเหมือนเซิร์ฟเวอร์เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันต้องแบบโครงสร้างมันต้องใหญ่มันต้องแบบสเปคแรงๆอ่านี่เปรียบเหมือนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมเปรียบที่ทำการไปรษณีย์ ที่ทำการไปรษณีย์เคอรี่หรืออะไรก็ตามเอาไว้ทำไมเอาไว้ส่งของให้เรา เอาไว้ส่งแพ็กเกจให้เราเปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนเราเตอร์ครับ แต่ก็ยังไม่ลงลึกมากนะอ่าในเปรียบเทียบนะครับ แล้วไอ้สายตรงเนี้ยที่เชื่อมต่อระหว่างบ้านแต่ละหลังเข้าด้วยกันเชื่อมต่อเรากับที่ทำการไปรษณีย์เนี่ยไอ้ถนนพวกเนี้ยมันคืออะไร ไอ้ถนนพวกเนี้ยเปรียบเสมือนเหมือนสายแลนกับสายไฟเบอร์มารวมเข้ากับสวิตช์ อ่านะครับมารวมเข้ากับสวิตช์นะครับตรงเนี้ย ที่จริงไอ้ตรงเนี้ยไอ้เส้น main เนี่ยเปรียบเสมือนสวิตช์อ่าเส้น main ตรงเนี้ยสวิตช์นะครับไอ้ไอ้ที่โยงถนนไปจาก อ่าถนนหน้าบ้านเราไปถึงบ้านเราเนี่ยไอ้พวกนี้คืออะไรเหมือนสายแลนเหมือนสายไฟเบอร์อ่านี่ก็เราเปรียบเทียบกันได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามหัวข้อนี้ผมต้องการสนใจอะไรผมต้องการบอกว่าทุกบ้านจะส่งของได้ต้องมีบ้านเลขที่ครับ ต้องมีบ้านเลขที่ ที่ทำการไปรษณีย์ก็ต้องมีเลขที่นะ อาคารเนี่ยตึกพวกนี้ก็ต้องมีเลขที่ นะครับต้องมีการเลขที่บางทีอาคารเนี่ยมันซอยอีกนะมีหลายเลขที่อยู่ข้างในเหมือนมีแบ่ง วี เอ็ม VMware VMware เดี๋ยวเราค่อยเรียนกันอีกทีหนึ่งนะครับไอ้นี่ก็มีเลขที่นะครับไอ้ผมสนใจคำว่าเลขที่ก่อนนะครับคือเขาบอกว่า IP address นะครับ IP address เนี่ยเปรียบเหมือนที่อยู่นะ อ่านะครับ IP address เนี่ยเปรียบเหมือนที่อยู่ซึ่งที่อยู่เนี่ยประกอบด้วย network กับ host ถ้าเปรียบเทียบให้มันแบบบ้านๆนะมันเข้าใจง่ายนะ network เนี่ยเปรียบเสมือนหมู่บ้าน host เนี่ยเปรียบเสมือนเลขที่บ้าน ถ้าเอาหมู่บ้านมารวมกับเลขที่บ้านเมื่อไหร่ นั่นคือที่อยู่ของเรา อ่านะครับ มันมีสองอย่างนะนะครับ ถ้าเรามีเลข network เหมือนกันเป๊ะๆกับเพื่อนเราเนี่ย แสดงว่าเราอยู่ network เดียวกัน หรือเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันนั่นเอง เช่นในคนนี้อยู่หมู่บ้านที่หนึ่งไอ้นี่ก็อยู่หมู่บ้านที่หนึ่งไอ้คนนี้ก็อยู่หมู่บ้านที่หนึ่งแสดงว่าเนี่ยเราอยู่หมู่บ้านเดียวกัน หรือถ้าพูดด้าน network ก็คือเราอยู่ network วงเดียวกันนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามยังไม่เห็นภาพนะครับ เราต้องปูทฤษฎีให้มากกว่านี้หน่อย อ่ะลองมาดูกันตรงนี้กันก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็ย้ำกันอีกทีนึงนะว่า IP address นะครับ IP address เนี่ย ถ้าเราเอา Wireshark จับดูเนี่ย นี่คือลักษณะที่เป็นของ IP เนี่ยหนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสามสี่นี่คือ IP ไอเนี่ยมันเป็น IP ในรูปแบบของเลขฐานสิบนะ ไอนี้คือคนเข้าใจง่าย คนดูและจำได้ บางคนจะจำไม่ถึงจะจำไม่ได้ก็ตามนะ ก็ถือว่าจำง่ายนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าจำไม่ยากเลยนะหนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดสามสี่นะ แต่ถ้าเราบอกว่า เฮ้ย ไม่ได้เว้ย ฉันมาเรียนทั้งที ผมมาเรียนทั้งทีนะครับ เราอยากทำตัวเหมือนคอมพิวเตอร์ อยากจำ ไอ พี เหมือนคอมพิวเตอร์ก็จำกัน เหมือนเราเตอร์ก็จำกันไอคอมพิวเตอร์มันไม่ได้มองเป็นเลขฐานสิบนะครับ ไอหนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดเนี่ย ถ้าเราเอา Wireshark จับเนี่ย ไอเนี่ยคือความหมายของหนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสามสี่นะ มันจำเป็นเลขฐานสองครับ ไอเนี่ยคือคอมพิวเตอร์มันจำ ไอเนี่ยมันเรามันจำนะครับ ผมว่าเอาที่เราจำดีกว่ามันจำง่ายนะ ผมต้องการสื่ออะไร ผมต้องการสื่อว่า ไอ พี นะครับ เบอร์เดียวกันเนี่ยเขียนเป็นรูปแบบเบอร์นี้ก็ได้ หรือเขียนเป็นเลขฐานสองก็ได้ ได้หมดเลยนะครับ นั่นคืออะไร ไอ พี หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดร้อยเนี่ยเขาเรียกว่า IPv4 มันสามารถเขียนในรูปแบบของเลขแบบนี้ก็ได้ เลขฐานสองก็ได้ หรือเลขฐานสิบก็ได้ ไอเนี่ยคนใช้มนุษย์ใช้ ไอเนี่ยพวก machine พวกอุปกรณ์ใช้จะเป็นอย่างนี้ แต่มันคือเรื่องเดียวกันนะครับ มันคือเรื่องเดียวกันอันนี้นะ แต่มันคุยกันคนละเลขฐานนะครับ ก็เลยเป็นที่ไปที่มาบอกว่า IPv4 มีทั้งหมด สามสิบสอง บิต สามสิบสอง บิต เพราะมันมองเป็นเลขฐานสอง แบบคอมพิวเตอร์มันมอง ไอ้เลขหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เนี่ยมันมีทั้งหมดสามสิบสองตัว ก็เลยบอกว่ามี สามสิบสอง บิต แบ่งออกเป็น สี่ ชุด ข้อนี้ครับ ชุดแรก ชุดที่สอง ชุดที่สาม ชุดที่สี่ อันนี้ชุดแรก ชุดที่สอง ชุดที่สาม ชุดที่สี่ อ่านี่คือ สี่ ชุด ชุดละ แปด บิต อันนี้มองแบบคอมพิวเตอร์อีก อ่า นะครับ อันนี้คือมองแบบคอมพิวเตอร์อีก ชุดละ แปด บิต ก็คือเนี่ย ถ้ามองเป็นเลขฐานสองก็มี แปด ตัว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 นะครับ คำว่าชุดละนะ ถ้าพูดได้ดูดีในภาษา network ก่อน แต่ว่าชุดที่หนึ่งตัวนี้ก็เรียกว่า octet ที่หนึ่ง ชุดที่สอง อ่า ก็เรียกว่า octet ที่สอง อ่า แล้วก็ว่ากันไป มีทั้งหมด สี่ ชุด นี่คือหน้าตาของ IPv4 นะครับ อ่ะ มาต่อกันนิดหนึ่ง หน้านี้ค่อนข้างสำคัญมาก IPv4 ในปัจจุบันนะครับ IPv4 ในปัจจุบันจะแบ่งออกเป็นกลุ่มๆนะครับ ได้ทั้งหมด ห้า กลุ่ม แต่ภาษา network เขาเรียกว่า ห้า คลาส ห้า คลาส คือมี class A class B class C class D แล้วก็ class E แต่ IP กลุ่มไหนที่ให้เราสามารถนำไปใช้งานได้กับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรของเรา ก็จะมีแค่ สาม คลาสแรกเท่านั้นก็คือ class A class B แล้วก็ class C นะครับ ก็จะมีอยู่แค่ สาม คลาสนี้ แล้วเรารู้ได้ไงว่า IP ของเราเนี่ยเป็น class A หรือ class B หรือ C เขาดูกันยังไงวะ เช่นเนี่ย IP ที่บ้านผมเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสามสี่ รู้ได้ไงว่าอันนี้เป็นคลาสไหนอ่าหนึ่งเก้าสองนะนี่หนึ่งเก้าสองเลขเก้าอ่านะครับ คือเราดูจากเลขข้างหน้าพวกนี้ครับ เลขข้างหน้าก็คือเลขนี้ ถ้ามันอยู่ในช่วงหนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกเนี่ยแสดงว่ามันอยู่ class A ถ้ามันอยู่ในหนึ่งร้อยยี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดแสดงว่ามันคือ class B ถ้ามันอยู่ในหนึ่งเก้าสองถึงสองสองสามแสดงว่ามันคือ class C อ่าเนี่ยเราต้องดูอย่างนี้นะครับหนึ่งเก้าสองอยู่ตรงไหน อยู่ระหว่างหนึ่งเก้าสองถึงสองสองสามแสดงว่าเนี่ยคือมันคือ class C มันคือกลุ่ม C อืมนะครับ มันคือกลุ่ม C อ่านี่คือแสดงว่ามันคือกลุ่ม C นะครับ อยู่ใน class C นั่นเองนะครับ บางคนบอกว่าโอ้ยเรียนแบบเสียตังค์ทั้งทีนะครับ ต้องจำแบบคอมพิวเตอร์ อ่านี่ก็ไม่ได้ว่ากันนะนะครับ บางคนในสมองเนี่ย Core ไอ เก้า Core ไอ เจ็ด ซี พี ยู Xeon แบบเหมือนเซิร์ฟเวอร์เลย ก็จำแบบคอมพิวเตอร์ก็ได้นะ คือต้องจำอย่างนี้จำเป็นเลขฐานสอง ถ้าเราแปลงเป็นเลขฐานสองนะ มันขึ้นด้วยศูนย์นะ มันคือ class A ถ้ามันขึ้นด้วยหนึ่งศูนย์นะ มันคือ class B ถ้ามันขึ้นด้วยหนึ่งหนึ่งศูนย์นะ มันคือ class C เออผมว่าจำเป็นเลขฐานสิบนี่น่าจะง่ายกว่านะ อืมนะครับ แล้วแต่ครับ แล้วแต่ แล้วแต่คนจำนะครับ อันนี้คือเป็น class เป็น class ถ้าหนึ่งเก้าสองเนี่ยมันคือ class C แต่ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ IP แต่ละ class เนี่ยมันแบ่งเป็น Public กับ Private อีก Public คืออะไร Public ตัวเนี้ย ถ้าเราเรียกบ้านๆนะ ส่วนมากเราเรียกกันว่า IP จริง อ่า นะครับ IP จริง แต่ Private เราจะเรียกบ้านๆกันว่า IP ปลอม อ่า นะครับ บางคนเรียกว่า IP ส่วนตัวก็ได้ แต่ก็ไม่ คนไทยไม่ค่อยเรียกกันเท่าไหร่นะครับ ถ้า private IP ตรงนี้มันคือ IP ปลอมนะครับ Public เราจะชอบชอบเรียกกันว่า IP จริง อืม นะครับ แล้วมันยังไงกันแน่นะครับ ผมเวลาสอนเนี่ยสังเกตนะ class B มันก็มีจริงมีปลอม มีจริงมีปลอม ถ้า class C นะ ช่วง IP ปลอมมันคือตั้งแต่เท่านี้ถึงจนถึงเท่านี้ ถ้า class B เนี่ย IP ปลอม private ตั้งแต่เท่านี้ถึงเท่านี้อันนี้ของ class A เท่านี้เท่านี้ถึงเท่านี้ IP ปลอมเนี่ยผมชอบนึกเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆชื่อเล่น มันเหมือนชื่อเล่นนะ IP จริงเนี่ยมันคล้ายๆชื่อจริง เป็นยังไง สมมติว่าผมเนี่ยชื่อ A บางทีเนี่ยถัดไปบ้านอีกหลังนะชื่อเล่นชื่อ A เนี่ยอาจจะมีก็ได้ ถัดไปอีกหลังหนึ่งก็มีคนชื่อ A อีกก็เป็นไปได้นะครับก็เนี้ยคือชื่อเนี่ยถ้า ไอ พี private หรือชื่อเล่นเนี่ยมันจะชอบซ้ำกัน คือมันไว้ใช้ภายในบ้านเท่านั้นนะครับ คือเนี่ยหนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดเนี่ยหนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดถามว่าบ้านผมมีอ่าหนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดบ้านบ้านคนอื่นมีไหมมีมีหมดเลย คือ ไอ พี มันจะซ้ำกัน มันเอาไว้ใช้ภายในองค์กรเท่านั้น แต่ภายในองค์กรเนี่ย ไอ พี ก็ควรจะไม่ซ้ำกันนะนะครับ เช่นในบริษัท เอ เอ มี หนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง สองคน อันนี้ไม่ควรเกิดขึ้น คือเหมือนเหมือนในบ้านเราอ่ะ ผมชื่อ A ไม่ใช่ว่าน้องออกมาเนี่ยก็ชื่อ A น้องอีกคนนึงก็ชื่อ A ชื่อซ้ำกันในบ้านเนี่ยมันก็หนักอยู่เหมือนกันนะนะครับ พ่อแม่เนี่ยหนักนะตั้งตั้งชื่อลูกสามคนในชื่อ A เหมือนกัน คืออย่างน้อยในชื่อเล่นเนี่ยต่อให้มันซ้ำกับบ้านอื่น แต่ในบ้านเราเนี่ยไม่ควรจะซ้ำกันถูกไหมครับไอเนี่ยหนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดถึงจะไปซ้ำกับบริษัทอื่น แต่ภายในบริษัทเราเนี่ยก็ควรจะไม่ซ้ำกัน อ่า มันคล้ายๆกันนะครับ แต่ทีเนี้ยเวลาเราออกอินเทอร์เน็ตนะครับ เราต้องใช้ ไอ พี จริงเท่านั้นนะ เราจะใช้ ไอ พี ปลอมไม่ได้นะครับ อันนี้คือจำๆไปก่อน สมมติว่าผมไปติดต่อทำราชการไปทำบัตรประชาชนหรือไปทำอะไรก็ตามนะครับ ผมต้องแจ้งเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงที่ไม่ซ้ำกับใครนะ ไม่ใช่ไปบอกว่าเออพี่ครับเจ้าหน้าที่อำเภอครับ ช่วยลงบัตรประชาชนให้ผมหน่อยผมชื่อ A ครับชื่อ A ซ้ำกันเยอะแยะนะครับ ถ้าไปติดต่อราชการเราต้องใช้ชื่อนามสกุลที่ไม่ซ้ำกับใคร นั่นก็คือต้องชื่อจริง ก็เปรียบเสมือนเวลาเราออกอินเทอร์เน็ต เราต้องใช้ ไอ พี จริงเท่านั้น แสดงว่าคนหนึ่งเนี่ยต้องมีสองชื่อ เนี่ยผมก็ชื่อ A ชื่อจริงผมก็ต้องมีอีกชื่อหนึ่งนะครับคอมพิวเตอร์ของผมเครื่องนี้ผมเคยโชว์ให้ดูแล้วนะ ผมมี ไอ พี เป็นเบอร์ไหนแป๊บนะครับ ไม่รู้เจอหรือเปล่านะ มันพิมพ์มาค่อนข้างค่อนข้างเยอะ อ่านี่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดเจ็ดนี่คือ ไอ พี ของเครื่องผมนะ หนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดเจ็ดมันอยู่ใน range นี้มันช่วง ไอ พี ปลอมของ Class C ที่จริงออกเน็ตไม่ได้นะ แสดงว่าเครื่องผมมันต้องมี ไอ พี จริงอีกสักเบอร์หนึ่ง เครื่องผมนะ มันต้องมี ไอ พี จริงอีกสักเบอร์หนึ่งนะครับ การที่จะเช็คว่าผมเนี่ย ผมชื่อเล่นผมรู้แล้วแหละ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดเจ็ด แต่ชื่อจริงผมคืออะไรนะครับ ที่จริงเราเข้า Google ก็ได้นะ อ่านี่เข้า Google อยู่พอดี แล้วอยากรู้ชื่อจริง อยากรู้ ไอ พี จริงที่เราใช้นะครับ พิมพ์ว่า my ไอ พี address แบบนี้ก็ได้ แล้ว enter ปึ้งเข้าไป เรียบร้อยแล้วครับ พอดีผมใช้ ไอ พี วี ซิก ในการออกอินเทอร์เน็ตนะ <laughs> โอเค มันก็เลยเห็นเป็น ไอ พี วี ซิก นะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมหาใหม่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยวผมจะปิด ไอ พี วี ซิก ของผมไว้ก่อนนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เนี่ยผมเข้า Google นะครับ แล้วผมคลิกเว็บแรกขึ้นมาเลยนะครับ อ่ายังอย่าเพิ่งสนใจ ไอ พี วี ซิก ของผมนะอย่าเพิ่งสนใจนะครับ ทีเนี้ยนี่คือ ไอ พี จริงของผม หนึ่งเจ็ดสองจุดหกจุดสองหนึ่งสี่ นี่คือ ไอ พี จริงของผมนะครับ มันไม่ใช่อยู่ในช่วงของ private ที่เป็น ไอ พี ปลอมนะครับ แล้ว ไอ พี จริงเนี่ยของเจ้าไหนมันก็จะมีโผล่ว่าเออผมใช้เน็ตของ สาม บี บี นะ หรือของอะไรอ่าเนี่ยก็จะโผล่ขึ้นมาให้นะครับ แต่เนี่ยผมต้องการโฟกัสว่าผมเนี่ยใช้ ไอ พี หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปด จุดหนึ่งจุดเจ็ด ที่เครื่องผมก็อยู่จริงก็จริงนะนะครับ แต่ว่าเวลาผมออกเน็ตเนี่ยผมจะใช้เบอร์นี้ หนึ่งเจ็ดสอง โทษนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งจุดหก เบอร์นี้ ในการออกอินเทอร์เน็ต คือไอ้เครื่องนี้ก็คือเครื่องผมนั่นแหละ ไอ้เครื่องนี้ก็คือเครื่องผมนั่นแหละ ผมมีสองชื่อ อันนี้ไว้ออกเน็ต อันนี้ไว้คุยภายในบ้าน เหมือนนี่ชื่อเล่นไว้เรียกกันในบ้าน อันนี้ไว้ติดต่อราชการหรือออกอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ แสดงว่า นะครับ ผมเนี่ยมี ถ้าผมจะออกเน็ตได้นะ ผมต้องมีทั้ง ไอ พี ปลอม และก็พอออกเน็ตเนี่ยผมต้องแปลงร่างเป็น ไอ พี จริง คือผมเนี่ยใช้ ไอ พี หนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดเจ็ด แต่เมื่อกี้เนี่ยผมออกเน็ตได้ ผมมี ไอ พี จริงด้วยนะครับ ไอการที่จะแปลงร่างจาก ไอ พี ปลอมเนี่ย translate เป็น ไอ พี จริงเนี่ย รู้ไหมครับเขาเรียกว่าการทำอะไร คือการทำ เน็ต ครับ คือที่เรา หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ เวลาเราไปออกอินเทอร์เน็ตเนี่ยสังเกตมันจะตกเครื่องผมเนี่ยแปลงร่าง translate เป็น ไอ พี จริง ไอ้นั่นเขาเรียกว่าการทำ เน็ต อ่าเนี่ยมันจะมี ไอ พี จริงต้องไม่ซ้ำกับใคร อยากได้ต้องซื้อเน็ต อ่านะครับ ถ้าไปเช่าเน็ตปุ๊บก็จะให้ ไอ พี จริงมาให้ หรืออยากให้ได้ ไอ พี จริงหลายๆเบอร์ เราก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม ก็สามารถทำได้นะครับ ทีนี้ ยังไม่จบแค่นี้นะครับ class D class E เดี๋ยวผมค่อยพูดนะครับ แต่เอา A B C ก่อน ถ้าเราเอาการที่เขาแบ่ง class A class B class C ใช้คำว่าสมัยก่อนก่อนนะ อืม สมัยก่อนเนี่ยเขาต้องการอย่างนี้ครับ ถ้า ในในในหมู่บ้านเราใช้คำว่าหมู่บ้านเราเนี่ยนะนะครับ มีคอมพิวเตอร์เยอะมาก ในมีลูกบ้านเยอะมากเนี่ยเขาจะให้เอา class A ไปใช้นะ แต่ถ้าในหมู่บ้านเราเนี่ยไอเนี่ย ไอ พี เนี่ยเหมือนบ้านเลขที่นะ ถ้าในหมู่บ้านเรานะครับ มีลูกบ้านน้อยๆนะครับ มีลูกบ้านน้อยๆเนี่ยเขาจะให้เอา class C ไปใช้นะ เหมือนคล้ายๆอย่างนี้ครับ ถ้าในหนึ่งวง network ของเราเนี่ย มีคอมพิวเตอร์เยอะให้เอา ไอ พี class A ไปใช้ ถ้าในหนึ่งวง network ของเรานะครับ มี คอมพิวเตอร์น้อยๆให้เอา class C ไปใช้อ่าเนี่ยก็จะมองอย่างนี้นะครับ ความหมายของแบบนี้คืออะไร เขาบอกว่า class A เนี่ยไอชุดแรกเนี่ยแทนชื่อหมู่บ้าน ที่เหลือนี่คือเป็นเบอร์ ไอ พี ของลูกบ้านหมดเลย ไอเนี้ยไอสามชุดเนี้ยไว้จุไว้จุลูกบ้าน นี่มันคือในส่วนของ host address นะคือไว้จุคอมพิวเตอร์ ไว้ใส่ให้กับปรินเตอร์ ซึ่งเนี่ยพื้นที่ของ host address พื้นที่ของปรินเตอร์นี่เยอะมากเลย พื้นที่ของไว้ อันนี้คือชื่อหมู่บ้านเนี่ยน้อยนะครับ แสดงว่าเนี่ยหนึ่งหมู่บ้านในหมู่บ้านที่หนึ่งเนี่ยก็สามารถมีคอมพิวเตอร์ได้หลายเครื่อง เอา concept ก่อนนะนะครับ แต่ถ้าเป็น ไอ พี Class C นะครับ Class C เนี่ยไอ้สามชุดแรกเนี่ยไว้แทนชื่อหมู่บ้าน อ่าชื่อหมู่บ้านหนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดจุดหนึ่งอันนี้คือชื่อหมู่บ้าน แต่พื้นที่ของลูกบ้านเนี่ยเป็น host เนี่ยน้อยมากเลย host นี่คืออะไรเป็นพื้นที่แบบเหมือน ไอ พี เนี่ยเอาไว้ลูกบ้านนะครับให้ให้กับลูกบ้านนะครับ ตรงนี้ เอาไว้กับลูกบ้านเอาไว้กับพวกปรินเตอร์พวกโน้ตบุ๊กนะครับ สังเกต class C เนี่ยจะจุลูกบ้านน้อยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเอาเอาแบบนี้ก่อน class B เนี่ยมันกลางๆนะคือครึ่งๆนะครับ อยู่ระหว่าง A กับ C ปัจจุบันเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าอะไร ไอ พี ใน class A เนี่ยถ้า ไอ พี หนึ่งวงมีคอมพิวเตอร์เป็นแสนเป็นล้านเครื่องนะครับ มีปัญหาเรื่องไวรัส มีปัญหาเรื่องอื่นๆเยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าอะไร ถ้าเราอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะ มีใครคนหนึ่งติดไวรัสขึ้นมา มีคนหนึ่งติดโควิดขึ้นมาเนี่ย มันแพร่กระจายในหมู่บ้านเราก่อนเลย นะครับ และลองนึกดูนะตั้งหมู่บ้านเรามีห้าแสนครัวเรือน มีห้าแสนคอมพิวเตอร์อยู่ในวงเดียวกันเนี่ย เรียบร้อย อืมนะครับ ในชีวิตจริงมันก็ใช้ไม่ได้นะครับ มันจะกวนกันเยอะ เหมือนในห้องประชุมอะครับ มีเสียงดังเออโวยวายคนเยอะแยะมากมาย มันจะเรียนกันไม่รู้เรื่องนะครับ มันจะกวนกัน ฉะนั้นในการ design network ในปัจจุบันเนี่ย ในหนึ่งวงเนี่ยเขาจะเอา host แค่น้อยๆครับ น้อยเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้หน้านี้ทุกคนรู้จักแค่ class A class B class C รู้จัก ไอ พี จริง ไอ พี ปลอม ไอ พี จริง ไอ พี ปลอม ไอ พี จริง ไอ พี ปลอม ก็ดีใจมากแล้ว อืมนะครับ อย่างอื่นเดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้กันนะครับตรงนี้ ก็ เอากันนิดนึงตรงนี้ รู้ได้ไงว่าตรงนี้คือ class A เราต้องดูจากเลขสิบข้างหน้าถูกไหมครับ อ่า คือ class A มันคืออะไร ถ้า ไอ พี มันขึ้นต้นด้วยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหก มันคือ class A เนี่ยมันอยู่ระหว่างหนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหก มันคือ class A ไอ้ class B ก็เหมือนกัน ต้องดูเลขเนี้ย class B ขออนุญาตย้อนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด อ่า นี่ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยเก้าอ่า แสดงว่านี่อยู่ตรงกลาง นี่คือ class B ไอ้นี่ก็อยู่เป็น class C ต้องมองดูเลขข้างหน้านะครับ ถ้าเรามองว่าเป็น class A นะครับ ไอ้ชุดเนี้ยมันจะเป็นชื่อหมู่บ้าน หรือชื่อ Network ไอ ดี นั่นเอง ไอ้หมู่บ้านลูกบ้านเนี่ยผมเป็นเป็นคนเปรียบเทียบขึ้นมานะ อ่า นะครับ แต่ถ้าในทาง Network เขาเรียกว่า ไอ้ชื่อหมู่บ้านเขาเรียกว่า Network ไอ ดี แสดงว่าเลขสิบเนี่ยคือเลข Network ไอ้เลข host ไอ ดี เนี่ยก็คือเนี่ยคือบ้านเลขที่มันเกี่ยวกับเรื่องของแทนชื่อของบ้านเลขที่หลังหนึ่งนะครับ อันนี้คือในส่วนของ host แต่ถ้าพอเป็น class B คือครึ่งครึ่งนะครับ class B คือเนี่ยคือครึ่งหนึ่งแล้วก็ครึ่งหนึ่งก็ครึ่งแรกตรงเนี้ยเป็นเลข network เป็นชื่อหมู่บ้าน ไอ้ครึ่งหลังตรงเนี้ยก็เป็นในส่วนของ host ถ้า class C สามชุดแรกแทนชื่อหมู่บ้าน network ไอ้ครึ่งหลังเนี่ยแทนชื่อ host นะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ มีโน้ตบุ๊กอยู่สามเครื่องอ่ามีสามเครื่องนะครับ ต่ออย่างนี้ คือเราดีไซน์โดยใช้ class C ที่จริงเรื่องคลาสในทางปฏิบัตินี่ก็คือสนใจเรื่องคลาสนี่ถือว่าน้อยลงนะแต่ยังเป็นจำเป็นต้องรู้นะนะครับ สมมติว่าผมใช้ class C นะไอคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เครื่องที่หนึ่งอันนี้คือเครื่องที่หนึ่งอันนี้คือเครื่องที่สองอันนี้คือเครื่องที่สามโอเค เครื่องที่หนึ่งผมเซต ไอ พี เป็นเบอร์เนี้ยหนึ่งเก้าสองอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะหนึ่งเก้าห้าเลยกันหนึ่งเก้าห้าจุดสามเอ็ดเขียนเลขผิดซะแล้วอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เขียนผิดเขียนถูกเลยนะครับตอนนี้นะหนึ่งเก้าห้าจุดสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดสองจุดหนึ่งร้อยเครื่องที่สองหนึ่งเก้าห้าจุดสามเอ็ดจุดเจ็ดสองจุดร้อยหนึ่งเครื่องที่สามหนึ่งเก้าห้าจุดสามเอ็ดจุดเจ็ดสิบสามจุดร้อยสองโอเค คือจากภาพที่ผมสมมติขึ้นมานะครับ ถ้าใช้ class C นะ ไอ้สามชุดแรกเนี่ย ตัวนี้คือเลข network ไอ้สามชุดแรกเนี่ยคือเลข network คือชื่อหมู่บ้านนั่นเอง นี่คือชื่อหมู่บ้านนั่นเอง สังเกตเครื่องที่หนึ่งกับเครื่องที่สองเนี่ย ชื่อหมู่บ้านเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย แสดงว่าเนี่ยคือเราอยู่วงเดียวกัน เราอยู่หมู่บ้านเดียวกัน แต่พอเครื่องที่สองกับเครื่องที่สามมันต่างกันนะ ชื่อหมู่บ้านเนี่ยหนึ่งเก้าห้าจุดสามเอ็ดอันนี้จุดเจ็ดสามอันนี้มันจุดเจ็ดสองอันนี้คือชื่อหมู่บ้านไม่ตรงกัน แสดงว่าเนี่ยเราอยู่คนละหมู่บ้านกัน เรียกว่าอยู่คนละวง network กัน สรุปก็คือเครื่องหนึ่งกับเครื่องสองอยู่วงเดียวกัน แต่เครื่องสามเนี่ยอยู่คนละวงกันเลย นี่คือให้เรามองภาพอย่างนี้ เพราะทำไมเราต้องถึงมองตรงนี้ให้ออก เพราะเดี๋ยวถ้าส่งข้อมูลนะครับ ระหว่างเครื่องที่อยู่ในวงเดียวกันเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเช็ค gateway ด้วยซ้ำมันจะ ping กันเจอเลย แต่ถ้าเครื่องที่อยู่ต่างวงกันนะ ต้องเช็ค gateway เท่านั้นถึงจะสื่อสารกันได้ อ่า นี่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แค่แยกว่าไหนเป็น class A class B class C ได้ อันนี้ก็ถือว่าดีใจละ อืม นะครับ ดีใจละนะครับ แล้วก็ class A มีเลข network โดย default เนี่ย กี่ชุด class B มีกี่ชุด class C มีกี่ชุด อันนี้ก็ถือว่าโอเคละ เอา เอาแค่นี้ก่อน อืม เอาแค่นี้ก่อน อย่างอื่นคนละวงหรือวงเดียวก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่า ขออนุญาตต่อนิดนึง ดู ไอ พี ผมพาไปดูหลายรอบแล้ว อาจจะไม่ต้องได้พูดพูดซ้ำเนาะเพราะว่าเราพิมพ์ว่า IP config เฉยๆก็ได้ หรือ IP config slash all ก็ได้ นี่คือการเป็นเช็คการเช็ค ไอ พี ของเครื่องเรา นะครับ อันนี้ก็เราก็เคยอธิบายกันแล้วนะครับ เราสามารถดูผ่าน Command Prompt ก็ได้ หรือดูผ่าน จี ยู ไอ ก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ อ่ะ